สวัสดีค่ะวันนี้เราอยู่ช่องการ์ตูนกับกัปตันพามาเที่ยว
วันนี้มาทำอะไรลูกวันนี้
มาดูนก
นกไหนนกกระจอก นกกระจอกที่ไหนนี่
น้องเบบีมาด้วย
โอ้ที่อยู่ไหนเนี่ย
ฮะ
น้องเบบีมาด้วย
ไร่บุญรอดใช่ไหมจังหวัดเชียงราย
เบบีมาด้วย
น้องมาด้วยน้องมาด้วยน้องมาด้วยน้องเพิ่งตื่นน้องเพิ่งตื่น นี่แสบ
นู่นนู่นนู่น
นั่นนั่นนู่นนู่นแล้วมันนู่นแล้วมันนู่นแล้วปลาดูนกกันไป
โนโน น่าถ่ายรูป แล้ว โอ้ยโอ้ย
ดูเขาเดินดูเขาเดิน
โอ้โห
โหนี่ที่ตูไปโดดหอใช่ไหมลูก อ้าว
แต่ก่อนหนูก็กระโดดไงลูก
ไม่กระโดด
นะ
ไม่กระโดดใช่เหรอเพราะเห็นหนูแอบมาโดดกับแม่
ไม่เอาอ่ะกลัวแล้วตัว เล็ก
อะไร
เล็กยาวตำ
กัปตันคุยกับใครอ่ะ
กูจะเอาตำ
ร้านมานี่ไปโน่นไปโน่นดูเครื่องบินเครื่องบินเห็นไหมเห็นเครื่องบินไหม เห็นไหม เครื่องบินมีไอติมด้วย กัปตันบินบิน ไปทางไหน
จะเดินไงเดินอย่างนี้ได้เหรอ ไป
มาเร็ว
เดี๋ยวจะไปดูนก
ตรงไหน
ตรงนู้นลงอยู่นู่น เขาเหยี่ยวมาปล่อย
ว้าวไม่ได้ไม่ได้
ใช่ไหม เขาเหยี่ยวมาปล่อย
เหี่ยวปล่อยแตก
ตอนแรกพี่ก็นึกว่าเอาเหยี่ยวมาปล่อย
จะบ้า ไอ้พวกนี้ก็ไม่อยู่แหละ
โอ้ปล่อยบินปล่อยบินเห็นไหมเห็นไหม
บ๊ายบาย
ของลิดก็ปล่อยเหรอ ของลิดปล่อยวะ
นี่เรากำลังเดินไปดูนกกันนะครับ
นู่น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 
แข่งตีนกกัน
โจดาวิโตโน
นก
เรามาดูแข่งตีนกกันลูก
โอ้ยนกอะไรนะอะไรนะครับ อะไรพ่อถามว่าอะไรเนี่ย
นกเหรอนกเหรอ
นกตุ๊กแกที่ไหนล่ะ
หมุน
หมุนหมุนอะไรหมุน
นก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 อะไรเนี่ยนก
นกนกอะไรไม่รู้
บินบิน
บิน
บินบิน
มันบินมันบิน
เป็นคนบ้านใดนี่
บินบินบิน บินบิน
มันบินมันบินใช่มันบินนี่ไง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  เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
ไม่ยอมลง
บิน
บินไหนบินบินอ๋อเครื่องบินเครื่องบินอยู่ข้างหลังตามดูนกก่อน
ร ถนี่ นี่นกมาแล้วอู้ว้าว
ไม่ทัน
ไม่เป็นไรค่ะ
แต่งเล็บแต่งเล็บ
จัดเล็บให้
ดูกัปตันดูกัปตันทำหน้า เฮ้ย เดี๋ยวถ่ายไม่ทัน
ตัวละ
นี่
หายไปสองตัว
เหม็น มันไม่เกาะใจหนูมันเจ็บ
อยู่บ้านตอนไม่เห็น
นี่ เปาห้ามลงหัวนะ ไอ้เปา
อ๋อ ไม่เห็น
การ์ตูนดูนกตั้งพ่อสิลูก ไม่ใช่กัดมือกัดมือ เจ็บ มันลงก่อนละ
มันเจ็บ
เจ็บมากัด
นกใครนะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวเจ็บเจ็บ
ฮะ ของลีป่ะ
ตามว่าไอ้เปาโอ้ยมันมีเขาปะวะ
โอ้มันกัดเจ็บ
ไปแล้ว อกแบบเป็นน้ำแล้วอ่ะ
ดูกัปตันมันทำหน้าดิ กัปตันไม่เคยเห็นนกเดี๋ยวดูดิ
นี่กัปตันนี่นกไปดูนกตัวนี้นี่นกสวย
ไปดูในกรงดีกว่าลูกป่ะเออแบบไปดูในกรงกันดีกว่าป่ะ
ว้าว กัปตันนกนี่ จับหัวเลย อย่าขี้นะ ระดับนี้อ่ะเธอมายืนมายืนนี่เร็ว
ดูนกดิดูนกดินี่กัปตันดูมันคุยกันดูมันคุยกันนี่ ดูมันคุยกันดูมันคุยกัน
เกาหัวเกาหัว
เกาหัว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 เออเกาหัวเกาหัว
ว้าเย็นอ่ะ
มันวิ่งไปกินด้วยไอ้หลีมันให้นมไงก็เลยมาต้องไปกินตลอดเวลา ใช่ไหม ป้อนป้อนป้อนนมป้อนนม ป้อนนมก่อนเติมพลังเติมพลังก่อนวิ่ง
ว่าไม่ใช่หนูกินเองหนูกินไม่ได้อาหารนก อาหารนก
เติมพลังก่อนวิ่ง
ชี้
ไปก่อนบิน
ที่นกที่นก
นิ่งเลยลูก
เขาเล่นนกเนี่ย โอ้ยสวยสวยเอาใหม่นะโอ้ไม่ได้
มันกัด
เฮ้ย เฉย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  แพ้เลย
หันหน้าหาแม่ โอ้ไม่ทันเลย ไปหาเจ้าของอ่ะ
ดูดูเขาปล่อย อ้าว
ตัวได้อยู่หลัง
เขาปล่อยไงลูก เขาปล่อยมันบินเป็นฝูงไง สวยดีชอบป่ะ
อยากเลี้ยงไหมการ์ตูน การ์ตูนอยากเลี้ยงไหม
พี่นายจองแล้วนะตัวหนึ่ง
เลี้ยงอีกแล้วเหรอ
เวลาปล่อยแล้วมันจะกลับมาหา
เราเลี้ยงไหม
เลี้ยงไหม พยักหน้า
แล้วอะไรมันกินนะลูก ตัวนี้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 
คนละพัน
โอ้
มันชอบกระโดดพันนี้ สายแบ๊วสายแบ๊วอันนี้เป็นสาย entertain สาย entertain
มันตวงวันนี้
ครับมันอารมณ์ไม่ดีอะไรแต่กี้ละ
มันเข้ามา
เดี๋ยวสิลูก เดี๋ยวดิ จะถ่ายข้างๆหมดนกหรือไก่
ตันจะมานั่งพ่อทำไมล่ะลูก
ปล่อยแล้ว ปล่อยรอบแล้วพอละ
เฮ้ยไอตัว
สองรอบแล้ว
ติดอาหาร
กำลังเล็ง120 ล้านกล้องกินไหม
ไอตัวนี้ติดอาหาร
เอ้า
อย่าแย่งกันนี่อย่าแย่งกัน กลัวอาหาร
กูไป ดูขาแล้ว
มาเร็ว
ปีแล้วเนี่ย
กด
แล้วนกนกนก
กัปตันทำหน้าดิ
ดูหน้ามันดิ ดูไหนไหนไหน
เจ็บ เจ็บ
เจ็บระบบเจ็บ
โอ้โหเนี่ย
มา
ถ่ายรูปตัวเองมั้งดิ
พี่
ให้อาหารมัน
เนี่ยมันกินอาหารไง
ตันจะ
ยิ้มหน่อยแม่ยิ้มยิ้มหน่อยลูกกัปตันให้มันกินหน่อยดิ
กัปตันให้นกกินเร็ว กัปตัน กัปตันป้อนนกป้อนนกนี่ป้อนนก ป้อนนกนี่ป้อนนกนี่
เจ็บ
เอาเร็วบิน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 แล้วบินแล้ว
เขาจะไปแล้ว
พี่ตั้งขอ โอ้ย นู่นนู่น
แม่เอาอาหารให้ขอน้อง
มือปอก landing แล้ว นี่เอาให้มัน
เห็นไหม
เจ็บ
มันจะกินอันนี้
มีกี่ตัวแล้ววะโอ้โห
สี่ตัว
นี่เหรอกล้วยห้ามเหรอ อ๋อไอตัวนี้เหรอที่เขานอนตายเหรอ เออหลอกหลอก
จับจะหาเจ้าของอย่างเดียวอ่ะ
อ้าวเปลี่ยนสี
นี่นี่นี่กัปตันจับเร็วเร็ว ไหนจ๊ะ โอ๊ย ปอเปิ้ล อ้าว มันนอนมันนอนลูกมันนอน
เบ้เหรอ
นี่กะ
ไปไหนแล้ว ปีใหม่จัดการมั้ง
โอ้ยขู่ เออเอาไปก็ได้วะ
จัดการไอ้ตัง
ดูตัวใหญ่ดิ
กัดอันนี้กัดอันนี้กัด
ดู
ไม่เอานี่กัดตันไม่เอาเดี๋ยวมันกัด
กัปตันกัปตันโอ้โหมันกัดพ่อก็ว่าทำไมมันขยับ
พอเดี๋ยวกัด
ตันยา
ตัน
ดูหางมันสิสีแดง
อุ้มแม่อุ้มแม่อุ้ม
ไอ้อ้นหมุนตามพ่อเลยไหมนี่
อุ้ยมันกัดนะมันกัดนะมันกัด
นี่ ตัวนี้ใหญ่สุดเลยนะ
อากาศ เรากะ
เอานกบอกนะครับใครเอานกบอกนะครับ
เอาถ่ายรูปไหมเอากลับบ้านได้ไหม
เอาไปเลย
เอาเลย <laughs> เอาไปเลยจ่ายตังค์ด้วยใช่ไหม
ตัวนี้กัด เล่นไม่ได้ครับตัวนี้มันไม่ให้จับมันหวงตัว ครับ
โอ้โอ้โอ้มาแล้ว
ถ้าจะเอาก็เอาพวก
อย่า
เขียวหน่อย เอานี่ก็หวงตัว นี่ของพี่นูนะบ่ะ
โอ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยโอ้ยอย่ากัดโอ้ย
ทำพ่อทำพ่อแล้ว โอ้ยโอ้ยมันหมุนด้วยเว้ยมันหมุนด้วย
มันกัดผม
อ่ะ
โอ้ย
เกมมาตัวนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวว่ามันตามพ่อมาเนี่ย
นอน
อีกรอบอีกรอบเดี๋ยวบินอีกรอบ
ฮะ
ดูเดี๋ยวเขาดูเขาบินนะลูกเดี๋ยวเขาปล่อยมัน
ไปนู่นไปนู่นไป จะปล่อยแล้วมันจะบินแล้วมันจะบินเดี๋ยวมันจะบินดูดูดูมันจะบินแล้วจะบินแล้ว
บินบินบิน
แอร์มา
อุ้ยมีขนด้วยขนตรงหัว อุ้ยมีขนตรงหัวนู่นนู่นนู่นดูขนหัวนี่มีขนด้วยอ่ะ ถอด
จะไปกัด ลูกได้ถ้ากำ
ให้โดนกัดสักทีไหมลูก
เดี๋ยวร้องนะ
อันนี้
เจ็บอันนี้เจ็บ
มันไม่กัดติด
เดี๋ยวก็โดนกัดอะไรกับตูนโดนได้กับกัปตัน
โอ้ย
เดี๋ยว
บ้านนี้เหมือนเป็นต้นไม้เลยอ่ะ
ครับตัวนี้ได้นะตัวนี้ได้เอาไหมอย่าไปกำมันอย่าไปกำมันเดี๋ยวมันจะหนี
แตะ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 
ว้ายอุ้ยตามบนหัวแม่ตามนี่นี่ บนหัวต้น
เฮ้ย
โอ้ยเต็มหัวแม่
ตูนเนี่ยถ่ายพ่อดิ เนี่ย ดูเลยดิ เปิดกล้องถ่ายพ่อเลย
มาถึงก็กัดเขา
จิกตูด
<laughs>
ไปอ่ะ
อ้วนมาแล้ว เฮ้ยกระตอนตรงแม่ เอ้ยอย่ากระเดียม เฮ้ย พ่อ
พ่อถ่าย
อุ้ย อุ้ย
อย่าไป
บ๊ายบายบ๊ายบาย
น้องก็ไปเอาขโมยตลอดเลย